ถือท่าแล้ว ออกแน่อยากจะได้ออกหลายมาสิ
เป็นไง เออออกมาพ่อเมียบ่ได้
โอ้ยสบอยครับเนาะ โลก
มาลูกพี่
โลกสบอย
ซ้ำอ้อยซ้ำอ้อยอีหลีบ่ ออกมาพ่อเมียบ่ได้หรือวะ
ครับว่าไอ้มึงเนาะ
ปะนั่นบอกเขาไปคลอดลูกเพื่อนว่า ฮะ โอ้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ตามก้นป่าอย่างเดียวมันเนี่ยป่าผ้าลัดดงลัดป่า อ่ะ มื่อนี้ไปเล่นเขื่อนครับมื่อนี้ไปเล่นเขื่อน ออกกำลังกายทุกวันสุขภาพดีทุกวันนะครับ
ฮะ โอ้ยเพราะว่าเดี๋ยว
เป็นยังไงเป็นยังไง
ไก่ แข็ง
เย็นดีบ่เย็นดีบ่ แข็งบ่
แข็งบีแข็งอ่ะ
<laughs>
แข็งแข็ง
ไปครับ
ถ้าร่างกายนอนหลับมาตื่น
เออ
หลับ
รับดีขนาด
ลกบ่ลุก
ออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสครับ เบาๆชิวๆ
ไปก้อนตาไปก้อนค่อย
รู้จักรู้พายจะรู้จักเว้ย
<laughs>
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ห้องเจ้าผู้เดียวแล้ววุฒิมูหรอกห้องบุญ โอ้แต่ละทำ
วันนี้อากาศเย็น แต่ยังยังไม่ถึงกับเจี๊ยบนะครับแต่เย็น ต้องใส่เสื้อซับแล้วครับ วันนี้มาเส้นเขื่อน มาแบบชิวสายชิวดีครับวันนี้
พ่อเขาไปที่ต้องพัน
ปั่นมากับอ้ายกับทราย
ลงพัน
บรรยากาศภูเขาข้างๆนะครับสวยงามไหม
ขึ้นสามทุ่มมายัง
โอ้โหเส้นทางนี้สุดยอดเลยนะครับ
ล่างตีนแล้วก็ล่างตีนล่างมือ
ไม่มีรถนะครับรถน้อยมากเส้นนี้เพราะว่ามันเป็นเส้นลัดเขื่อนเฉย เหมาะสำหรับการปั่นจักรยานและออกกำลังกาย แต่เสียแต่ว่ามันไม่มันไม่ไกลเท่าไหร่ ประมาณสิบห้ากิโล ท่านถ้าเสียนจักรยานจะได้ไม่ค่อยได้ เท่าไหร่ แต่ได้ชิวๆคนมีอายุปั่นเพื่อสุขภาพ ภูเขาข้างๆนะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้ว โอ้สวยสวยสวย เอาวิวสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ปั่นไปชิวไป ปั่นไปคุยกันไป ชิวๆ ปั่นไปคุยกันไปนะครับ มาถึงเขื่อนแล้วครับ เอาบรรยากาศชิวๆมาฝาก เอาเอาเจ้าเจ้าเอา เอา
ไปเสียได้ที่หนึ่ง
เอา
เฮ้ย
เออ
สันเขื่อนเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้แข็งแรงแข็งแรง เบาๆครับวันนี้ ออกกำลังกายวันนี้จิตแจ่มใสเอามาถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ไปยกใส่ไปครับ
เป็นไงปะ
น่ะพาอ้อมพุ่นล่ะ
บ่
อืมพุ่นล่ะพาอ้อมพุ่นนี่ไหม อ้อมภู
เพิ่นจะพา อ้อมภูครับ เป็นไง
ฮะ
เป็นไง
โอ้ซ้ำนี่ก็สุดยอด
หายใจหอบดีวะ
ซ้ำนี่ก็สุดยอด
บ่
เดี๋ยว
เอาหนึ่งสอง หนึ่งสอง เออโอ้ยสุดยอดเลย
อย่าไปเอาได้จน
มาเอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนครับถ่ายรูปครับ ชิ ชิ เป็นไง
โอ้คักคักคักเอาเลย
เท่ปะ
อ่า
บรรยากาศดีครับเดี๋ยวผมให้เบิ้ง ให้เบิ้งเสือ เสือไม้กางเกงไม้ผม
อ่า
เป็นเอี่ยมปะ
อ่า
ดีปะ
อ่า
กางเกงที่บ่หัวรัดลงพุงสิเด้
อ่าอ่าอ่า
ข้างหลังก็เป็นดี
อ่าอ่า
ไปซื้อมัน
เดี๋ยวพี่น้องเพื่อนๆใส่เสือนะครับ
มันดึงพุงไว้ มันดึงพุง
อ่า
เป็นเอี่ยมพร้อมมันบ่ไหลมันบ่ไหลลงท้องเขาดีเด้มันอยู่ดีดีไหม
อ่า แต่ว่าห้องฝาไหลลงบักมาหาบักน้อยๆเห็นบ่
มันไหลลงตัว มันจะไหลลง
ไหลแล้ว
มันบ่ขึ้นมันไหลลงมันวะ
อะไรน้อง
มันจะอัดอยู่เนี่ย มันจะอัดวิดีโออยู่
<laughs> กลับถึงบ้านกันแล้วครับ ถึงอนุสาวรีย์วีรชนเมืองโสม ระหว่างทางไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ถ่ายครับเพราะว่า ขากลับรถเยอะมากวันนี้ รถตามหลังเยอะก็เลยไม่ได้ มีแต่ขี่ในกรอบ ในกรอบเลน ไปไปไปขอทางนิดนึงนะครับ อนุสาวรีย์วีรชนเมืองโสม บ๊ายบาย ถึงบ้านกันแล้วชิวๆแล้วครับ สองสามมื้อแล้วบ่ได้เงือ ปั่นกลับไปกับไอ้ไส้ ปั่นไปคุยกันไป เอาเป็นแค่ว่าบริหารหัวใจก็พอ อายุเยอะแล้วล่ะ คือได้ปั่นก็ดีแล้ว ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว ปั่นชิวๆ สวัสดีคนสวย
สวัสดีครับ
ทำอะไรอยู่
ของเพิ่ง
ไม่หนาวเหรอ
เย็นอยู่หน่อยหน่อย เย็นอยู่หน่อยหน่อยค่ะ
หน้าที่โทร บุกลูก
จัดของเพิ่งเสร็จ เลยตะแกฮัลโหล
ถึงบ้านแล้วครับ
ตื่นยังครับ
วันนี้ชิวๆเพราะว่า ปั่นไปกับไอ้ไซ ปั่นค่อยๆปั่น เพื่อสุขภาพ บ่ได้ปั่นเรียกเหงื่อ วันที่สามแล้วที่ไม่ได้เหงื่อ แต่ก็ได้หัวใจ เต้นตึบๆ ออกกำลังกายวันละนิดจิตแจ่มใสนะครับออกด้วยวิธีไหนก็ได้นะครับอายุเยอะแล้วนะครับดูแลสุขภาพกันด้วย ดูไฟ เราติดไฟไว้ด้านหน้าด้วย แต่ไฟ ไฟตาหาหาไม่เห็นไฟส่องสว่าง ไฟท้ายก็ติดนะครับติดสองหลอด safe safe นะครับเพราะว่าให้ อยู่หมวกก็มีครับอยู่หมวกก็มี เราไม่ประมาทให้อย่างน้อยให้ ให้ ผู้ร่วมเดินทางได้เห็นรถเรานะครับ ติดไฟ ปกติจะติดตรงนี้อย่างหนึ่ง ผมพอดีมัน เอาไปชาร์จแล้วมันหลงที่ก็เลยเอาไม่มีครบ มีไฟอยู่ห้าหลอด โอเคนะครับ ปิดไว้ก่อน ครับวันนี้จะมา ซื้อจักรยานซื้อ กางเกงมาใหม่ มีเอี้ยมด้วย เอี้ยมด้วยโอ้ดี ใส่ดีเลยครับกางเกงจักรยานตัวนี้เพราะว่า ใส่กางเกงเข้าไปหัวมันชอบไหลลงงี้ อันนี้มันดึงไว้เลยกระชับดีเลย สุดยอดนะครับ ถูกใจเลยกางเกงตั้งหลายตัวเจอจากตัวนี้โอเคเลย ซื้อมาเมื่อวานเนี่ย ใส่อย่างดีเลยกระชับเลยครับ ไม่มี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 คำว่าไหลลงไปด้านด้านนอกด้านในบางทีบางตัวใส่ไป หัวยางไหลข้างล่าง ถึงจะตัวไส้พอดีก็ช่างนะครับตัวนี้สุดยอดเลย นี่จุดเยี่ยมดึงด้วยโอเค ของดีเนี่ยบอกต่อ